อืม
เจ้าเราเป็นมิน
เป็นวินแบบ ซื้อขนมก็ซื้อเลยกลับแล้วโอ้ผมไปแล้วไปจะไปลงเฮือนหมู่เป็นตลาดไง
เออก็แม่นแล้ว
เออเตียงสิคืน
ไปลง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวกับสาวนาเด้อมื้อนี้เด้อข้าวเที่ยง
คืนมา
เด้อ
นำกัน
ตำกุ้งสมพักมกเขียดเด้อ แซ่บขนาดเลย มากินน้ำบ้านนอกเด้อ
ตำมะฮุ่ง
อืม
สมกระหล่ำให้ตีนงัว
ควาย โอ้ย แซ่บเด้ติ
มกเขียด มกเขียดจะไข่มดแดง
อืม
นี่จะแซ่บอย่างนี้
อืม
นี่ผมจะเอากินได้ทำไม
เออเออ ความเหลือง
ตำมะฮุ่งเด้อ อ๋อเราหาที่เรารถมาส่ง
เอามาส่งมัน
ได้ลูกสาวมานำใหม่
กินตามหกนะ
เรื่องดำคือ
บักโต้มึงเอารถมาส่งพ่อเฒ่าบ่ เออ
แล้วบอกให้เธอไปเอาด้วยส่งส่งพักมากินเรา
ตามหกแซ่บแซ่บไปทุย
มือแรงก้อนเรา ส่งพอดีกินนี่คันไว้มือแรงเหยียดโอ้อยู่
อืม บ่คาดว่านี่บ่
มันก็เป็นไวแต่ว่าเนื้อคืน
ขึ้น
มากินไปคืน
มากับเอื้อย
คันเราบอกขอเรียนมือแรงไปโอ้
ยังไหวบ่
มือร้อยไปไหน
ของสองตีนแล้วก็แบ่งให้มาเท้าแม่ เออตีนหนึ่งเองก็ไปใหายกับเพื่อนนึงขายแล้วเผา
มือร้อยไปไหนดอก
แม่ไม่ไม่โอ
มาเถินกินตำบะหุ่งน่ะ
ใช่เลย เอาหิมะหิมะหิมะ
กระลำหัวเดียวแล้วค่ะ
ไปใช้
ครึ่งครึ่งหนึงเองเอาไปให้
มานี่แหละหาน้ำล้างมือ
อืม
ฮะอุ้ย
พอดีน้ำอึดน้ำพุ่นไปล่างทางพุ่น
เออนะ ไปทางนี้ไปล้างมือนะ
ย่างไปทางนั้น
ลงมาอีกเล็กน้อย
จงไว้ให้
เออ
เอาไว้ให้มันเร็ว
อืม แล้วเบิดก่อน
อืม
มอง
แม่อีรถไปใส่
ยังว่าไปหาผัวเนี่ยว่ะกับลูกสาว
เออไปหาผัวอยู่นะผัว
อืม
จะไปซักยาคุมลูกสาวคุม
เผ็ดเผ็ดเผ็ดกุ๊ก
ลูกสาวฉันไปซักยาคุมกูนะหัวขวัญ
เว้ย
มาบ่คัน อีเรามันเฮ็ดอะไรมันบอกมันมันคุมมันซักไปว่าไป
เอาขวาเนาะ เอาไปเลย
ไปซักยาคุม
เองว่าแม่นหนากะซีเวลาแม่นแม่นพ่อนอนนำแม่เขายังโอ้ยดอกแม่เราเองเองตัวเพิ่นวัน ฮะ แม่เองมันนอนมันมันเห็ดแล้ว
ข้าวมึงค่ะ
เอาเขาคือจะออกแหละ อ้าวผสมผักคุม
เข้ามาเข้ามา
ฮะ
กินผสมคุม
มันบ่มัก
โค
ไม่ได้ตัวนี้ใส่ใส่มาหุง อีเกดเพิ่นมือ มันคือยังมันจังมือแต่เก่ามันคือบ่มี
เมื่อย
ไปนำมาหน่อยไว้
เมื่อยขา
มันอิ่มบ่
มันอิ่มมาแต่ผลเนี่ย
แล้วมือขาไปวาง
โอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พุ่งเขาไปตามมาหุ่งสองชั่วโมง แล้วมือขา
อ๋อมันมันไม่ค่ะมันอิ่มมาแต่กันบุญ
อืมเนาะ
มันอิ่มเฮาก็ว่าอิ่มอยู่เฮายังอยาก
เมื่อวานหนูยังหูมาเป็นพวกเอ้ยเจ้าถี่ทั้งหลายแถเราต้มขอบคุณ
เขาก็เอาหันมันแล้วเขาก็
จ้าเรา มาแล้ว
เผ็ด
มันจะให้
อืม
มกเขียดก็มีดนี้แล้วเพิ่นบ่เค็ม
กินดูเผ็ดแท้
ก็สิบ่เค็มเพิ่นให้ใส่เกลือ ใส่รสดีบ้าน แต่เก้าในห้วยมกจนให้แว่นกิน
มกจะไข่มดแดงแล้วเนาะแต่
อืมนั่นเอง
ไม่รู้จะใส่
เขาก็กินได้เหรอเนาะ
มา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 ตำมาคุ้งคุกมาคุ้งเพิ่มมาเร็ว
ตำมะฮุงตำมะฮุง
มันเผ็ดเขาถึงกินได้เหรอโอ้
มาสิย่างแป๊บเขาไปสอน
ฮะนี่นี่นี่จำหุงไรเหรอ
อย่าไปได้ว่าคืนซะ
คืนซาซะโอบัด
เออเขาว่าเราคืนใช่ไหมถ้าสวนจังไหนเจ้าลบเจ้าเท้าอะไร
เครื่องอัน ล่มเพื่อนหมู่ผัดสีว่าเคาะอีกเลยเนาะ
อ๋อ
เครื่องซะนูแดงเอามาให้ร้านเลย
มานั่งคอยนั่ง
ลุกลุกลุก
แม่กับบ่ได้
ที่ได้ลูกน้ำตุ๊กนี่เออ
มีข่าว
เพ่เพ่มันบ่มี
พี่กันนี่นะ
เบียด
น้ำเบิดมาเกิดบ่มาส่ง
อืมมันไปอยู่ตาย
เออ เบิดน้ำกินน่ะ กินข้าวเด้อพ่อค้า
จักไปอยู่ไส
บ่เห็นหน้าเห็นตา รถตลาดกับแปดคันแล้วเขากินเบิดเลย
มามามา
จะได้ขับพูดนะ
ฮันเด้
ก้อยนะ
บ่มีข้าวปุ้นปล่อยมีแต่ปุ้นน้
เขากินก็ต้อง
เอาบอ บอเอาบอยังสุด
เอามาให้ระบาดนี่
ำเอากินแล้วไหม
มันมาสิแบ่งมาให้เด็กหน่อยเขากินบ่ได้มันเผ็ด
กินบ่ได้แล้วลกๆเอามาให้อีกหน่อยเด้อ
ไม่ย่านะ
มันเผ็ดแห้ง
อีดอนจ้ะ
เอาเมียงแล้วก็มาอยู่เมียงอะไร
กินแล้ว
เอาคนมาอยู่
เอาแนวละหมัก เอาแนวละหมักพอถาว่า ละหมักหยังข้าวปุ้นก็กิน
ขปุ้น
ข้าวปุ้นเอามาเฮ้ยพลข้าวปุ้น เออ
แล้วคนเฒ่าคนจะไปให้แม่ย่านั่น
อืม
คือโบเห็น
เอาเมียงเมียงเบิดละบ่
ออกนะเชงนั่นเนาะ
เมียงเบิดละบ่
ย่างนี่ได้
มันถอยไว้แท้กินเป็นเบิดไม่ตำ
กินเด้อเอ็งเพชรที่เป็นอันอื่น
ก็มี
บอกอยู่ให้แม่ย่านั่งในจูมัน
แดงจึงคืนเลย
สิบพัน
เพชรนั่นแหละกินบ่ได้
สองแนวสองแนว
ว่าเพชรนั่นนี่ให้กินบ่ได้เจ็บปาก เจ็บปากเอง
น่ะเองยังว่าเพชรอยู่เนี่ย
ก็เลยบัดนี้
ใช้ยาป้ายปาก
ไปมื้อหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์
เอ็งว่าเจ๊น่ะถวยเฮาออกมาไปหาสมพักไม่วันมาดูเจ๊แล้วไปเอามากินถวย
อืมว่าท่านได้เป็น
อืมหาก็พอดีเด้พอดีเลย
เอาเมียงให้ย่า